สำหรับมือใหม่ที่อยากจะรับน้องเข้ามาเลี้ยง พร้อมแล้วที่จะเป็นทาสต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง กระบะทรายวิธีการเลือกกระบะทรายจะมีอยู่สองแบบหลักๆที่เราเห็นกันใช่ไหมคะ ก็คือแบบที่มีฝาครอบไว้อย่างนี้อ่ะกับแบบที่เป็นไม่มีฝาครอบจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์พวกนี้รองรับอะค่ะ ก็
คุณก็จะได้เฟอร์นิเจอร์ในรูปแบบใหม่ ที่มีแบบว่า texture มีขุยๆออกมา
ถ้าคุณไปลุกล้ำพื้นที่ปลอดภัยสำหรับของเขาอะค่ะ เขาจะรู้สึกเครียด
ใช่เซเว่นมาเที่ยวไปค่ะทุกคน ไอโฟนมา
Baby, I be pulling up, I'm pulling up. I don't really wanna fuck, just want your love.
อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Afternoon Me ค่ะ <laughs> กระซิบทำไมเนาะ <laughs> กระซิบทำไมก็ไม่รู้ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ตามหน้าคลิปอย่างที่เห็นเลย คือเราจะมาพูดถึงเรื่องสัตว์เลี้ยงค่ะ การที่จะมาเป็นทาสของแมวนั้นต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง อ่า
เปิดคลิปไปอย่างนี้ก็รู้เลยว่าที่บ้านเลี้ยง <laughs> ใช่ค่ะหลายๆคนอาจจะพอทราบมาแล้วบ้างว่านุ่นนะคะเป็น cat lover ไม่ใช่แค่ cat สิอันที่จริงคือชอบสัตว์ทาสทุกชนิดบนโลกนี้เลย แล้วก็ที่บ้านเลี้ยงน้องหมาแล้วก็น้องแมวนะคะ แต่ตอนนี้คือน้องหมาก็คือ he's passed away ไปแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็คือที่บ้านมีแมวสี่ตัว เราก็เลยจะมาแบบว่าแชร์แล้วกันเนาะ แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งที่แบบว่าสำหรับมือใหม่ที่อยากจะรับน้องเข้ามาเลี้ยง พร้อมแล้วที่จะเป็นทาสต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง อ่า ก่อนอื่นนะคะ เราต้องถามตัวเองก่อนเลยว่าแบบว่าทำไมถึงอยากเลี้ยงเขา บางคนแบบก็มันน่ารักอะ จะดูแค่รูปลักษณ์ของเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ การที่จะเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งเราอาจจะต้องศึกษาพฤติกรรมนิสัย เพราะว่าแมวแต่ละสายพันธุ์ก็จะมี เขาเรียกว่าลักษณะนิสัยแตกต่างกันเนาะ อ่า รู้ลักษณะนิสัยใจคอคร่าวๆของเขาแล้วว่าแมวพันธุ์นี้มีลักษณะนิสัยยังไงใช่ไหมคะ หลังจากนั้นคุณก็ต้องดูอีกว่าไม่ใช่รับเขามาซื้อข้าวให้กินแล้วก็จบ ไม่ คุณต้องดูสุขภาพเขา อ่ะ คุณพร้อมที่จะ จ่ายค่าสุขภาพเขาไหม ก็คือแบบค่าวัคซีน ค่าดูแลรักษาเวลาเขาป่วย หรืออะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับสุขภาพของเขานะคะ ก็คือมีค่าใช้จ่าย ในการที่จะพาน้องแมวนั้นเข้ามาสู่อ้อมอกของเราในครั้งแรก หรือว่าพาน้องแมวนะคะ เข้าบ้านเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมเลยคือ กระบะทรายค่ะ คุณจะต้องเตรียมกระบะทราย เพราะว่าเขาจะต้องขับถ่ายถูกต้องไหมเหมือนคนน่ะย้ายมาอยู่บ้านไม่มีห้องน้ำก็อยู่ไม่ได้นะ <laughs> อ่ะกระบะทรายวิธีการเลือกกระบะทรายจะมีอยู่สองแบบหลักๆที่เราเห็นกันใช่ไหมคะ ก็คือแบบที่มีฝาครอบไว้อย่างนี้ อ่ะกับแบบที่เป็นไม่มีฝาครอบจะเป็นอย่างนี้นะคะ สองแบบนี้ต่างกันยังไงก็มันก็อยู่ที่แบบเรามองอะ
แต่ถามว่าเราควรจะเลือกให้แมวหรือให้แมวเลือกเอง ก็คือให้เขาเลือกค่ะ
งง คืออย่างนี้แมวบางตัวค่ะ เขาจะไม่ชอบแบบปิด อืมเขาจะชอบแบบเปิดมากกว่าเพราะว่าแมวเป็นสัตว์ที่เซนซิทีฟเรื่องกลิ่น ถ้าสมมติแบบปิดอะค่ะแล้วเราทำความสะอาดไม่ดีหรือมันมีกลิ่นแบบว่าสิ่งปฏิกูลทั้งหลายเก่าๆที่มันอยู่ในนั้นแล้วคือต่อให้เราออกไปแต่ว่าแบบเขายังแบบไม่โอเคอะกับกลิ่นที่อยู่ในนั้นแมวบางทีเขาก็จะเลือกที่จะไม่เข้าห้องน้ำอืมเราก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนเป็นแบบใช้ห้องน้ำแบบเปิดแทนก็อาจจะต้องแบบให้เขาเลือกนิดนึงเพราะว่า
อย่างของนุ่นเองอะค่ะนุ่นก็มีทั้งแบบเปิดแล้วก็ปิด เพราะว่าจะมีน้องตัวหนึ่งน้องตัวที่ขาพิการ เนื่องจากตัวเขาค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ แล้วเขาแบบ sensitive เรื่องพวกนี้มาก เขาจะไม่เข้าห้องน้ำที่มีฝาปิดเลยบางทีแบบห้องน้ำที่มีฝาปิดอะเขาก็จะเลือกที่จะไปแบบปัสสาวะค่ะไปชิงช่องอยู่ตรงหน้ากระบะทรายแทน ไม่เลือกที่จะเข้าไปข้างใน
นะคะทีนี้นอกจากกระบะทรายมีอะไรอีกบ้างอุปกรณ์ฝนเล็บ อุปกรณ์ฝนเล็บนี่บางคนแบบมองข้ามไม่เป็นไรแกหรืออะไรอย่างเงี้ย สำคัญนะคะถ้าคุณยัง
รักในการแบบว่าดูแลเฟอร์นิเจอร์ของตัวเอง เพราะว่าแมวเขาอะค่ะต้องการฝนเล็บอยู่ตลอด เพื่อที่แบบให้เล็บเขาคมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นสัญชาตญาณของเขา เขาก็จะหาที่ฝนเล็บตลอดเวลาทีนี้
ถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์ฝนเล็บเตรียมไว้ให้เขาอะค่ะแน่นอนเขาก็ต้องไปฝนโต๊ะฝนเตียงฝนตู้ฝนเสื้อผ้าฝนทุกอย่าง everything ที่เขาจะฝนได้ที่ฝนเล็บความชอบแมวก็แตกต่างกันอีกอย่างเช่นแมวบางตัวนะคะชอบฝนกระดาษกล่องลัง
อันนี้ก็อาจจะง่ายหน่อย บางคนซื้อของคุณสั่งของมาคุณก็เอากล่องมาแบบประกบประกบประกบกันให้มันหนาๆหรือให้แบบเป็นกล่องเนี่ยเขาจะเข้าไปฝนได้
แต่แมวบางตัวชอบฝนเล็บบนผ้า
อ่ะคุณก็ต้องหาอุปกรณ์ที่มันเป็นผ้าเป็นอะไรขึ้นมาให้เขาฝน
ถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์พวกนี้รองรับอะค่ะก็
คุณก็จะได้เฟอร์นิเจอร์ในรูปแบบใหม่ ที่มีแบบว่า texture มีขุยๆออกมา
ทีนี้นอกจาก อุปกรณ์ฝนเล็บกระบะทรายแล้วก็ต้องมีของเล่นค่ะอันนี้สำคัญโดยเฉพาะยิ่งกับ แมวที่เลี้ยงระบบปิดอะค่ะ
เขาจะเกิดความเครียดได้ง่ายใช่ไหมทุกคน เราควรที่จะเล่นกับเขา ทีนี้เล่นก็จะมีสองอย่างค่ะ สองประเภทเนาะ ก็คือเป็นการ
ของเล่นที่เขาสามารถเล่นด้วยตัวเขาเองได้กับของเล่นที่เราต้องไปเล่นกับเขา ของเล่นที่เขาเล่นด้วยตัวเองได้ก็อย่างเช่นพวกแบบว่าอะไรประมาณเนี้ย เออเขาก็แบบไปคุยคุยเขี่ยเขี่ยเล่นตะปบอะไรของเขาได้กับของเล่นที่เราเล่นกับเขาได้ก็อย่างเช่นอ่ะ อ่ะอย่างนี้อ่ะอันนี้ก็คงจะแบบเบสิกที่ทุกคนเคยเห็นอ่าก็จะเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้เล่นกับเขาเขาจะได้คลายเครียดนะคะ แล้วก็ เขาจะเรียกว่า พื้นที่แนวดิ่งค่ะ
ก็คือคุณสังเกตว่าก็คือแมวอ่ะเขาจะชอบแบบกระโดดแบบเป็นอะไรที่แบบเป็นชั้นๆเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาจะไม่ค่อยเหมือนหมาที่แบบอยู่แต่ที่พื้นอะไรอย่างเงี้ย
เราก็อาจจะต้องมีพื้นที่แนวดิ่งหรืออะไรอย่างเช่นคอนโดแมวให้เขากระโดดขึ้นกระโดดลงอย่างนี้ได้บ้าง
นะคะ แล้วก็สิ่งที่สังเกตอย่างหนึ่งคือ
กล่องค่ะ เราจะเรียกว่าแมวค่ะจะเป็นสัตว์ที่มีมีพฤติกรรมชอบซ่อนสังเกตอย่างเช่นเราซื้อกล่องมาหนึ่งกล่องอ่าหรือเราได้กล่องมาหนึ่งใบน้องแมวจะเข้าไปซ่อนในนั้น เขาจะรู้สึกปลอดภัยเมื่อเขาได้ซ่อนค่ะและสิ่งสำคัญที่อันนี้หลายๆคนอาจจะ ไม่ได้สังเกตอ่ะอย่างเช่นเขาไปอยู่ในกล่องแล้วเราเห็นโอ๊ยแล้วเราไปแย่ไปอยากเล่นไปอยากไปดึงเขาออกมาค่ะอันนั้นคือพฤติกรรมที่ไม่ควรทำนะคะไม่ควรทำเลยเพราะว่า กล่องที่เขาเข้าไปซ่อนนะคะที่เขาเข้าไปซ่อนเพราะว่าเขารู้สึกเขาปลอดภัยเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขาถ้าคุณไปลุกล้ำพื้นที่ปลอดภัยสำหรับของเขาอะค่ะเขาจะรู้สึกเครียดจะเกิดภาวะการเครียดได้สูงมากๆนะคะ ก็นะทุกคนฝากไว้เท่านี้อ่าแล้วก็นุ่นน่ะเลี้ยงระบบปิดมาตลอดใช่ไหมคะเราไม่เคยพาน้องแมวอะออกนอกบ้านเลยนอกจากไปคลินิก
นอกจากขับรถไม่เป็นทุกคน คือมีมีมีรถแต่ขับรถไม่เป็น ก็คือเลยพาแมวออกไปเที่ยวไม่ได้ นุ่นจะพาน้องแมวคือซึ่งเลือกไปแล้ว มีสี่ตัวเลือกไปหนึ่งตัว <laughs> พาไปสี่ตัวไม่ได้ ก็คือจะพาน้องคามิวไปนะคะ ลูกชายดิฉันที่ขาข้างหนึ่งเขาพิการเนาะ ใช่เซเว่นมาเที่ยวไปค่ะทุกคน ไปตรงนั้น
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราถึงที่สวนสาธารณะหนองกระทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ทาดามที่ แล้วก็กำลังจะเปิดกระเป๋าค่ะ มา
เกินจะเปิดกระเป๋าแล้วนะ มาดูกันฮัลโหล เจ๊
ที่นี่ที่ไหนมี มีนุชเต็มเลย เออคามิวไม่คุ้นนะ นั่งดีกว่า อุ้ยอุ้ยทำไมเขาวิ่งกันนะมีมีตกใจครับแบบว่านุชเต็มเลย นี่ก่อนนี่ก่อนขอมิวหาที่ซ่อนก่อน แบบว่ามันมันมันตกใจอ่ะ ขอมิวหลบก่อนนะมี แล้วกลับบ้านกันได้ยังอ่ะ
ก็คือสรุปนะทุกคนพามาครั้งแรกคามิวก็คือ กลัวจริงๆด้วย <laughs> เขากลัวจริงๆเขาดูแบบว่าแบบไม่ค่อยกล้าเดินไปไหนจนพอเราปล่อยเขาไว้สักพักหนึ่งอะค่ะเขาถึงจะเริ่มแบบหันซ้ายหันขวาแล้วก็แบบเริ่มเดินเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย